วันนี้ตอนนี้เลยนะครับเอาให้หน่อย เด็กๆแม่งแช่งผม ผมอยากได้5 ล้านล้านขึ้นตัวไหนก็ได้ครับ ลีโอเนล RTN เฮ้ยไลการ์ดไลการ์ดไลการ์ด เรดาร์เพย์ RTN กำลังโอ้โหเดี๋ยวนะกูเพิ่งเห็นทำไมฟอนต์ RTN มันกำๆวะเนี่ย RTN บวก8เยสแล้วเมาส์เป็น FC แบบนี้ด้วยหรอโคตรเท่ว่ะ RTN ดาบ50ครับผมเติมครบ 10K รัฐบาลไทยมาเปิดไปเลย 10K แลกเปลี่ยนกริ้งแกรงอันนี้เหมือนพี่แกเลือกไว้แล้วว่ะผมว่าเปิดทีละต้องเปิดทีละ20 200ไม่คุ้มเราต้องเอาการ์ดอันนี้เยอะๆครับผมแล้วก็ขอรับอันนี้ก่อนละกันนะครับนี่มีลุ้นปี Hard Worker ครับทำงานหนักนะครับการันตี8 2ใบนี้นะเพื่อนแล้วก็อันนี้ 23U บวก5รอบวก8มาเดี๋ยวกูเอาหนักๆเลย รับก่อนขอรับก่อนขอรับอันนี้ก่อนเปิดไปครับผมทีละ20ครับผมอีกอันเดียวได้อีกอันเดียวได้นี่ไงได้แล้วสวยไป เฮ้ยครั้งเดียวครบเลยหล่อเกินไปปะ อันนี้ผมให้3ครั้งพอนะอันสุดท้ายเนี่ยหมุนช้าๆงี้คือ GM ปรับเรทอยู่ครับ1อันนี้ครั้งที่2ได้มาอีก2อัน อีก2อันเพื่อน อีก2อันเพื่อน อีก2อันในสัตว์เฮ้ยปกติเรทรอบนึงมันเท่าไหร่วะผมต้องนับก่อนวะ โอเคครบแล้วเพื่อนโอเค
A few moments later.
เงิน M เราได้เท่าไหร่มีอยู่100,000ผมว่าน่าจะประมาณ200,000ว่ะช่วงเนี้ยเงิน M อ่ะได้หมื่นละ200,000แหละต้องมี300,000นะเงิน M ได้ทั้งหมดเกือบ300,000เอ้ยเกือบ200,000เชี่ยผมอยากลองเปิดการ์ดนี้ก่อนว่า3ใบอ่ะอยากรู้ว่ามันมีการ์ดใหม่มาปะ JNM ปะเฮ้ยใช่ปะ เชี่ยมึงดูดิเดี๋ยวนี้แบบการ์ดใหม่แม่งโคตรอลังการด้านข้างอ่ะ มา23อ่ะ23มีตัวแพงนะครับผมบอกนะ ไม่เอาแมนซีนะครับเอามาดริดนะครับโฮเซลูก็ได้นะครับผม stat ขึ้นแน่นอนยิงไป2ลูก นัดล่าสุดกับบาเยิร์นมิวนิกรูเบนดีอาร์ตมาครับผม23 UCL บวก5ดาบ30กดที่ดอเด็กเป็นคำว่าเบอร์ลิงแฮมครับผม ไม่เกี่ยว ไฟ โปรตุเกสโดโอ้รูเบนดีอาร์ตไอ้เหี้ยกูบอกว่าไม่เอาแมนซี อุ้ยแสน ก็รูเบนน่ะ เอามาลีดีมันแพ้แล้วเนี่ยเอา98ก่อนละกันมามีใบเดียวกดไปเลยครับผมสแมนเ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 ชนเน RTN เพื่อนไฟ เฮ้ย LW อุ้ย LW ลุ้นมาโคตรร้อยเยอรมันน่ะ8มา ผมนึกชื่อมันไม่ออกกิจ TY ผมก็ได้มันการ์ดเนี่ยบัคคาเนี่ย เฮ้ย5 ถึง 8 9 6 4 ใบทีละใบที่ดอเด็กเอ้ยที่เลข1 LN มา LN L FA ไม่ง กราฟแม่งดิ่งว่ะไปก่อนครับการนี้ยังไม่ต้องลุ้นมากครับยังไม่ต้องลุ้นมากครับการนี้ มันมีแต่ตัวกากๆครับผม นี่ไงสัตว์กากจริง เอาทีละใบไอ้ลวดไปเลยเนี่ยเดี๋ยวไปลุ้นการ์ดหลังๆดีกว่า มา SPL เพื่อนไฟมาหน่อยโอ้โห มาต่อเพื่อน96 LN ไปเลยครับผม คุณคือ F การ RTN มันก็มานะ8มา กาลิน่าบอกว่ามึงอยากได้มึงก็ต้องเติมอีกอันนี้96การันตี8ครับผม อะไรก็ได้ที่เป็น LN อ่ะผมขอได้ดีกว่าอะไรก็ได้ที่เป็น LN ครับพี่ชาย อะไรก็ได้ที่ พี่ชายให้ผมเป็น LN ไปเลยเพื่อน เพราะว่าการันตี8 LN มา เฮ้ย BTB โดโปรตุเกส LW RW แบ็คมาด้วย
ฉีดยาให้ฉันตายไปเถิดหมอ
น่าจะสนุกมึงแหละมึงดูดิมันยิ้มเป้ยเลยอะ หน้ามันกินสนุกมึงแหละ มึงใครอะอูเลียเหรอมึงใครเนี่ยเฮียมึงอยู่ประเทศเดียวกับด็อกบาร์จริงวะเนี่ย ไอ้สัตว์ BTB RW เมสซี่ เมสซี่ เมสซี่กลางลูกปะเมส ทีมงานเข้าใจผิดครับปรับเรทลง เฮงเฮงเออดีเมสซี่ ลีโอเนลว้ายเฮีย เมสซี่มันตำแหน่งอะไรโอ้โหตลาดเข้าไม่ได้ด้วยไอ้ดีพี่กูแม่งเอ้ยกูดูตลาดไม่ได้ อ่ะขอเปิดการนี้ก่อนมาการนี้ก็มาชิบลางว่ะ อ่ะจูดเบลลิงแฮมมาบวก5จะหายโกรธ นะครับ ทีมงานชื่ออะไรนะพี่บอลบอกชื่อเนยใช่ไหม ไอสัตว์ไป บัตโตนี่อินเตอร์ไปตกรอบไปผมเปิดพาร์ทได้ธีรศิลป์ LN เจริญนะมึงธีรศิลป์แดงดา LN บวก8สภาพผมคือซอนครับอยู่จังหวัดพัทลุงครับสุภาษิตได้ครับเดี๋ยวสัตว์ไม่ใช่ลุงเอ โอ้โห DC โอ้ บวก5ก็หมื่นอยู่อะก็อย่างน้อยก็มา5หน่อยก็ไม่ได้ปรับเรทแต่พี่ไม่ได้บอกวันแป๊บหนึ่ง วันนี้ตอนนี้เลยนะครับเอาให้หน่อยเด็กๆแม่งแช่งผม ผมอยากได้5ล้านล้านขึ้นตัวไหนก็ได้ครับโอเคกูพิมพ์แล้ว จบว่ามอสธนาคารปรับปรุง กรุงกสิกรไม่ปรับปรุงนะเวลาเนี้ย กรุงกสิกรกูจะหลุดไอ้สัสมาเพื่อนทีนี้แหละเริ่มเป็นการ์ดเป้งๆแล้วครับทีนี้ เอาการ์ดนี่ก่อนแล้วกันเพราะมี APL เข้ามาผมไม่อยากได้ APL เปิดไปเลยเพื่อน คำว่าชิ้นครับผม ชิ้นพูดถึงชิ้นนึกถึง น้องบอลหรือพี่บอลเรานั่นเองไป นี่ไงปรับเรทของจริงมึงดูดิ LN 8 8ไข่8โอ้ โซ ไอ้ เหี้ยไม่ใส่แล้วแม่นเหี้ยอะไรเนี่ยไอ้สัตว์โซล่ากูจำได้เลยกิจนั้นแม่งล็อกคนเปิด 2-3 หมื่นออกมา 4-5 ตัว มึงยังมาอีกเหรอยิ้มเป้ยเลยกูไม่ทำฟูลเชลซีเพราะมึงอ่ะแค่นั้นแหละเฮียโซล่านี่ไงเริ่มมาแล้ว LN เริ่มมาแล้วเพื่อนทีนี้แหละเหลือแค่7ใบทาย LN มาให้เห็นอีกรอบหนึ่งครับผม LN มึงดู แพงสุดดีอาร์หน้ามึงอะ Hard Worker เอ้ย HG พูดผิด โอ้โห ประเทศของกาเรตเบลอ่ะผมไม่รู้ว่ามีใครบ้างอ่ะนี่ไง อ่ะเมสซี่กำลังลงรถทัวร์แล้วตอนเนี้ยเมสซี่นั่งนครชัยแอร์มากำลังจะลงที่หน้าบ้านกูแล้วรอเลยลีโอเนลเมสซี่สระเอ ไบตันกดให้หน่อยมา เฮียนอนอยู่ กดให้หน่อยเอาตีนก่อนก็ได้ ลีโอเนล RTN เฮ้ยไลการ์ดไลการ์ดไลการ์ด8 8ไลเสียงพ่อมึงอ่ะ มึงแรงนะไอ้กระหล่ำ12 เดือนกระหล่ำปีไร้ค่าโอ้โห เชยไร้กาดกูว่าแล้วแม่งมาแปดด้วยนะประเด็นน่ะไร้ทรงโอ้โหเอามือเมื่อกี้เอาตีนเดี๋ยวนี้เอาแขน HG ลีโอเนล เฮ้ย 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 ใครอ่ะ โอ้ยเฮียพี่บอลไอ้สัตว์ เฮียกูไม่น่าพูดถึงพี่บอลเลยเฮียกูเลยพี่บอล120,000อ่ะพี่บอล ขอเปิดนี้ก่อนละกันว่า6 ถึง 8อ่ะ เทนฮากหน้ามึงอ่ะดำปืดเลยเทนฮาก สภาพรู้จักมาโคตรร้อย RTN บวก8ปะ เยอรมัน LW การันตี8 เอ้า มันไม่มีไฟก็มีเหรอการ์ดเนี่ย การ์ดเท่าไหร่วะเนี่ย เดี๋ยวอ๋อการ์ด1,000เฮียกูนึกว่าการ์ดแพงโดนหลอยครับเรียบร้อยไม่ใช่ครับผมอันนั้นมาคนลอยที่กูพูดอะที่กูอยากได้อะไม่ใช่หลอยแบบนี้กูรู้แล้วทำไมเสียไม่เติมกลิ่นนี้กันกูพอจะรู้แล้วพี่ชาย พี่แล้วมันเกลือพี่จะโกรธนะพี่ไอ้เหี้ยแม่ง กลิ่นแม่งเหี้ยจริงอะ เอาไปเอา มาลิดมา RTN ไฟมา ไลกะ ไม่ใช่ไลกะ กูไม่รู้จักสักตัวอะไรที่กูเปิดได้แม่งไข่วะไร้ดวงไร้เงา ไร้กาดล่างทองหน้าครับสมัยอยู่ม.1 โอ้โหไร้เลี้ยวแรงไร้วี่แววไร้ความหมายโอ้โห เชี่ยกูเจ็บว่ะไร้ประโยชน์โอ้โหเชี่ยนี่แรงกว่าไร้วะเนี่ยอันนั้นมันไร้ไอ้สัตว์มันตลกปะเนี่ย การ์ด101การันตี8ลุ้น hard worker homegrown เลียอันมาดริด23 zero loyal number RTN ภาษาอังกฤษอะไรวะ ชื่อย่อชื่อเต็มมันอะช่างมันเถอะครับ RTN เราไม่พูดชื่อมันเพราะว่าเราจะไม่ได้ RTN อยู่แล้วเราจะได้ LN ไม่ก็มาดริด สองอันนี้เพราะพี่ผมทำมาดริด พบกับ เพลงนี้นานไปกูกดเลยแล้วกันไอ้สัตว์มา ไม่มี RTN ครับผมไม่ได้พูดชื่อเต็มมัน นี่ปรับเรทแล้วไอ้เชี่ย เห็นป่ะที่กูทักไปอ่ะแม่งอ่านแล้วได้เลยตั้งแต่เพิ่งตื่นมึงดูดิกูกดไปแล้วเนี่ย กูกดไปแล้วปุ่มหาย ไม่ขึ้นเลย ไม่มี RTN Homegrown
กระดึบกระดึบไป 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 กระดึบกระดึบไป
เปิดกิจหรือเปิดการ์ดดองครับ ที่มอดกรนทำพี่กูเกิน5 5 5
Homegrown ไม่ใช่โกไอสัตว์กูไม่ได้อยากได้โก117ได้อยู่ปกติต้องได้116ดีเนาะไอสัตว์ได้โกเนี่ย60,000เนี่ยสูงสุดตอนนี้แสนกว่า อ่ะเรามาดูก่อนนะเพื่อนมึงดูดิ สูงสุดเอาเนี่ย140,000รูเบนดีอาร์ตดิมึงเอามึงดูดิเพื่อนนี่คือ10,000นะเว้ย10,000นี่ปั๊ม M ได้ประมาณ2 ล้านล้านนะครับตอนเนี้ย ไอ้เหี้ย ยังไม่ได้ถึง500,000เลยอ่ะเงิน200,000นะ300,000 400,000 500,000นะ600,000ประมาณ700,000นะตอนเนี้ย700,000 M กูรู้เลยไอ้เหี้ยกูไม่ผิดหวังเลยที่แบบเขาไม่เติมกันอะผมก็ไม่เข้าใจนะเว้ยอันนี้พูดตรงๆนะผมก็ไม่เข้าใจว่า ทำไมเขาไม่ทำกิจแบบดีๆมาอะถ้าทำกิจดีแม่งได้ win-win ทั้งคู่นะเว้ยอะอันนี้มาพูดกันระหว่างรอดับอะคนดูเสียตังค์ใช่ปะเอ้ยคนเล่นเกมเสียตังค์ก็เติมเงินเข้าไปแล้วก็ได้ตัวดีๆ การีน่าหรือเกมเนี่ยเขาก็ได้เงินยิ่งกิจดีคนก็ยิ่งเติมเยอะมึงดูกิจที่แล้วดิ TY อ่ะคนเติมกันไปกี่ล้านเนี่ยท่านไม่ต่ำกว่า5 ล้านคนเดียวก็2 ล้านแล้วอ่ะน้องเซนอ่ะ พิโกโลซูเปอร์โนวา อะไรอีกอะวิดดอมซามูไรอะคนละล้านอะตีไปอะต่ำๆอะ ไม่ต่ำกว่า7 6 7 ล้านนะกูว่าถ้ากิจมันดีอะคนยังไงก็ต้องเติมเหมา เพื่อนแต่ทำไมมันเป็นอย่างเงี้ยถ้าในการ์ดนี้นะครับตัวที่นอกเยอะสุดตอนนี้เป็นมาโคลอยเพราะว่ายังไม่มีใครเปิดได้และมีแต่คนอยากได้ฟูเยอรมันฟูดอทมูนอะไรเงี้ยมีคนอยากได้ครับเดี๋ยวหาอะไรกินจืดๆก่อนนะครับให้พี่เติมเกลือให้ดีเราจะเปิดเพลงเดิมก็คืออเวนเจอร์เพราะว่า เราต้องหาเพลงบิ้วเหมือนไอ้แก่โทนี่ และเพลงนี้ทำให้ผมเปิดทำให้ผมตีบวก ยาย่าตูเร่ไอคอน TM ติด4ขึ้น5ภายในครั้งเดียว มา ไอ้เหี้ยงอกูเนี่ยว่ะ RTN ไอ้เหี้ยไข่โผล่มาเนี่ย มาหน่อยเว้ย เอากูหน่อย จัดไปครับ มาดริด เยอรมัน ตัวอะไรก็ได้อะเอาเยอรมันก็ได้เอามาดริดก็ได้ มา เสียงเพลงหายกูกด ไป เลขหนึ่งเลขหนึ่งเลขหนึ่ง ขอร้องล่ะมาขอร้องเยอรมันมาเยอรมันมาเฮ้ย ไม่มีโมดิตนี่หว่าใครวะ
I'm okay, I'm fine. Kinchana, Kinchana, teng neng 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 neng.
กิจโคตรเฮีย กิจโคตรเฮีย สูงสุด 200,000 M บอกขนาดไม่ใช่ ID กูนะเว้ยกูยัง fail เลยอะถ้าเป็น ID กูจะขนาดไหนอะแล้วมึงคิดดิถ้าพี่แกเห็นแบบเนี้ย สภาพแบบนี้มึงว่าพี่แกจะส่งให้กูเปิดอีกปะล่ะ ผมทำเต็มที่แล้วครับ ผมบิวจะไม่รู้จะบิวยังไงแล้ว เสียงผมหายหมดแล้วพี่ชาย ผมขอโทษ ไอ้เหี้ย สรุปนะครับเงินได้ 200,000 300,000 400,000 500,000 600,000 700,000ประมาณ 800,000 M แล้วกัน10,000ได้ 800,000 M